มื้อนี้ก็จัดไปเลยสองล่างเบาๆ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการ
ใครอยากนอนก็นอนไปอยากนอนกับเมื่อ โอ้
จิ้วทางช่องใจรี่และ108shareนะครับ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การฝากเงินที่เซเว่นอีเลฟเว่นครั้งแรกนะครับ
กูลาไปแล้วกูเมื่อยปวดแขนปวดขา เฮีย
ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับฟังเสียงในฟิล์มกันเลย
สินั่งเบิ่งหมู่ดอก
<laughs> ไม่ใช่เสียงพากย์นี่แหละยังไงมันก็ต้องพากย์เอาเพราะว่าอยู่ในเซเว่นเราเกรงใจพนักงานเซเว่นนะครับ ก็เลยไม่ได้พูดอะไรไปดูตั้งแต่ต้นใหม่ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เข้าไปมองหาเคาน์เตอร์ที่มีป้ายรับฝากเงินเข้าบัญชีธนาคารนะ หลายๆธนาคารเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ อย่างเช่นออมสิน กสิกร ธนาคารดังๆธนาคารพาณิชย์ดังๆของไทยเกือบทั้งหมดนะครับ แล้วหลังจากนั้นพนักงานก็จะถามว่าฝากธนาคารอะไร เราก็ตอบไป เสร็จแล้วเขาก็จะให้เสียบบัตรประชาชนเข้าไปที่เครื่องนี้นะครับ เสียบเสร็จปุ๊บดึงออกนะ เราสักพักหนึ่งก็จะ
แกไปโหลดหีนั่นแกไปโหลดแกหีไปผู้เดียวแกไปครับ
ให้ กด หมายเลข บัญชี ให้สแกนหน้าก่อนใช่ แล้วก็ จากนั้นให้กด หมายเลขบัญชีนะครับ เสียงดังนิดนึงนะ <laughs> เพราะว่าภาคอยู่ในครัวผู้ประสบอพยพภัย <laughs> กดหมายเลขบัญชี เสร็จแล้วก็กด หมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็กดจำนวนเงิน แล้วก็การฝากเงินเนี่ยฝากได้ครั้งละ ไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ แล้วก็มีค่าธรรมเนียม 15 บาทต่อ 1 รายการนะ สมมติเราฝาก 30,000 26,000 อ่ะ อย่างประสบการณ์ตรงเนี่ยฝาก 26,000 นะครับ ก็จะเสียค่าธรรมเนียม 45 บาท เพราะว่าต้องทำรายการ 3 ครั้ง นะ ประมาณนี้เนาะ โอเค ก็ไม่มีอะไรก็สะดวกดี ถ้าเราคำนวณแล้วว่าการวิ่งไปที่ สาขานะเพื่อฝากกับ พนักงานนะ <coughs> นายธนาคารหรือว่าฝากกับเครื่องรับฝากเงินอัตโนมัติอะไรเงี้ย มันจะเปลืองน้ำมันแล้วก็เสียเวลารถติดนั่นนี่อะไรเงี้ยประเมินแล้วว่า เราอยู่ใกล้เซเว่นมากกว่าอะไรเงี้ยก็ฝากที่เซเว่นก็สะดวกดีนะครับ รวมทั้งถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะฝากที่ ไม่ว่าจะไปฝากที่ธนาคารเนี่ยก็จะเสียค่าธรรมเนียมอยู่ดีนะโอเคก็วิธีนี้ก็เป็นทางออกที่ ทางเลือกนะครับที่น่าสนใจอีกวิธีหนึ่งนะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเหมือนเดิมชอบไลค์นะฮะใช่แชร์แคร์ซับไปพบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ